ก็โอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้พาท่านผู้ชมมาใส่บาตรกันนะครับทุกคน
มันสติมันเพิ่มขึ้นมาเวลา เจอปัญหาอิหยังมันสิบ่ทุกข์หลาย
มาใส่บาตรกันครับผม
นะ
ก็คนเยอะมากนะครับผม
จำเป็นบ่ว่า
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ผมจิวสุขนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปใส่บาตรนะครับผม
มันสติมันเพิ่มขึ้นมาเวลา เจอปัญหาอิหยังมันสิบ่ทุกข์หลาย นะ
วันนี้ก็คนเยอะมากนะครับผม
จำเป็นบ่ว่าจำเป็นบ่ชีวิตบ่
พามาใส่บาตรนะครับผม
จะสิไปอ้อนวอน
พามาใส่บาตรนะครับทุกคนในยามเช้านะครับผม
ขอพรให้ผู้นั้นผู้นี้อยู่ดีมีแรง
ในวัดป่าในศูนย์ปฏิบัติธรรมบ้านทรายพูลนะครับผม
ร่ำให้รวย ขอพร หลวงพ่อรวยหลวงพ่อปลดนงปลดหนี้
มา ใส่บาตรนะครับผม ตรงข้ามก็จะเป็นเมรุนะครับผม
บ่สำเร็จได้เลย ถ้าสำเร็จได้ประเทศไทยนี่แม่น
ก็จะมีงานสมโภชนะครับผม เข้าปฏิบัติธรรมเก้าวันนะครับผมมาใส่บาตรนะครับผม
อยุธยาแน่นอนเพราะหลวงพ่อรวย เขาสิบ่รวยเบิดจังหวัด
นี่นะครับผมพามาใส่บาตรนะครับทุกคน
แต่เฮา เหมารถไปกราบหลวงพ่อรวย มนต์แคนแก่นคูนร้องเพลงบ่ฮู้
นี่นะครับผมเป็นพระองค์ดำใหญ่นะครับผม
ไปก็ลังไปไปกราบขอพรหลวงพ่อรวย
เป็นเมรุด้วยนะครับผมนี่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับผม
รวย ประเทศไทยมัน คนประเทศไปกราบหลวงพ่อรวย
ตอนนี้ก็ เริ่มจัดเตรียมใส่บาตรนะครับผม
รวยบ่
โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็มานั่ง รอ ใส่บาตรนะครับผม นี่ก็จะเป็นพี่นะครับผม เป็นพี่ พี่ติ่งนะครับผม ตอนนี้ผมก็พูดกับพี่ติ่งนะครับผม ว่าถ่ายคลิปนะครับผม ก็ขอไปด้วยนะครับผม เสียงอาจจะสะท้อนหน่อยนะครับผมเนาะ ตอนนี้ผมก็ นั่งรอนะครับผม นั่งรอ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมนั่งรอ ตอนนี้ก็จะเตรียมตัวพนมมือนะครับผม ก็จะเตรียมตัวพนมมือนะครับผม ตอนนี้ผมก็นั่งเตรียมตัวพนมมือนะครับผม มองซ้ายมองขวานะผม <laughs> ก็อาจจะมืดไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะครับผม มาใส่บาตรกันนะครับทุกคน ใส่บาตรยามเช้านะครับผม ใช้ใช้เสียงพากย์เอานะครับผม ตอนนี้ผมก็นั่งเฉยๆนะครับผม นั่งรอ ใส่บาตรนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ผมก็โอเค ตอนนี้ผมก็ พนมมือแล้วนะครับผม พนมมือแล้วนะครับทุกคน ก็โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ผม ก็เตรียมตัวพนมมือแล้วนะครับผม ฟังพระเทศน์นะครับผม ก็โอเคนะครับทุกคน ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดก็โอเคครับทุกคน ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกด Subscribe กด Like กด Share ให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็ขอบคุณครับผม